คำถามสำหรับแบบเรียนชีวิตเล่มที่สองบทที่สิบหกถึงบทที่สิบเจ็ด การประชุมหักขนมปัง คำถามข้อที่หนึ่ง ทันทีที่เราได้รับความรอดเราควรตั้งมั่นคงอย่างต่อเนื่องอยู่ในสิ่งใดบ้าง คำตอบ ในหนังสือกิจการบทที่สองเรามองเห็นว่าทันทีที่คริสตจักรถูกก่อร่างขึ้นในวันเพนเทคอสต์แล้วก็ก่อตั้งขึ้นในกรุงเยรูซาเล็ม มีคริสตจักรอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม ผู้เชื่อทั้งหลายก็ได้ตั้งมั่นคงอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่ในสี่สิ่งด้วยกันตามกิจการบทที่สองข้อสี่สิบสอง เขาทั้งหลายได้ตั้งมั่นคงอย่างต่อเนื่องอยู่ในคำสอนและการสามัคคีธรรมของพวกอัครทูตตลอดจนในการหักขนมปังและการอธิษฐาน ดังนั้นในฐานะผู้เชื่อเราจำเป็นต้องตั้งมั่นคงอยู่ในสี่สิ่งนี้คำสอนของอัครทูตเราก็ต้องมาอ่านพระคำของพระเจ้าและไม่เพียงเท่านี้โดยการอ่านพระคำของพระเจ้าก็นำเราเข้าสู่การสามัคคีธรรมของพวกอัครทูตดังนั้นวันนี้คริสเตียนไม่ควรดำเนินชีวิตอย่างเป็นปัจเจกชนแต่ต้องร่วมประสานก่อสร้างกับพี่น้องทั้งหลายอย่างเป็นกลุ่มชนด้วยและไม่เพียงเท่านี้ก็ต้องมีการประชุมทั้งการหักขนมปังและมีการอธิษฐานด้วยดังนั้นการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราก็ต้องมาอ่านพระคำของพระเจ้ามาเข้าสู่คำสอนของอัครทูตอยู่ในการสามัคคีธรรมร่วมรับสุขร่วมมีส่วนกับพี่น้องทั้งหลายในพระกายและก็ต้องเป็นบุคคลที่อธิษฐานเสมออย่าเว้นและก็ตรงนี้ก็มีการหักขนมปังด้วยดังนั้น ผู้เชื่อในยุคเริ่มต้นพวกเขาเป็นแบบอย่างแก่เราทันทีที่เขาได้รับความรอดในวันเพนเทคอสต์มี สามพัน คนได้รับความรอดถูกเพิ่มเข้าสู่การดำเนินชีวิตจากทันทีเลยเขาก็ตั้งมั่นคงอย่างต่อเนื่องอยู่ในสี่สิ่งนี้แล้วก็มีการประชุมหักขนมปังด้วยซึ่งในกิจการบทที่สองข้อสี่สิบหกตรงนี้ก็กล่าวว่าพวกเขาตั้งมั่นคงอย่างต่อเนื่องด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่ในพระวิหารและหักขนมปังตามบ้านตามเรือนและร่วมรับประทานอาหารด้วยความชื่นชมยินดีและใจบริสุทธิ์ทุกวันนี่ควรจะเป็นแบบอย่างให้กับการดำเนินชีวิตคริสตจักรของเราในวันนี้ คำถามที่สอง การประชุมหักขนมปังมีสองด้าน มี ด้านไหนบ้าง ในข่าวสารตอนนี้เรามองเห็นว่าการประชุมหักขนมปังนั้นในด้านหนึ่งก็เป็นการ อาหารค่ำขององค์พระผู้เป็นเจ้ากับอีกด้านหนึ่งก็เป็นโต๊ะงานเลี้ยงขององค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบให้เรามองเห็นถึงการประชุมหักขนมปังนี้ก็คือการรับประทานอาหารค่ำขององค์พระผู้เป็นเจ้าส่วนในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อยี่สิบเอ็ดให้เรามองเห็นว่าการประชุมหักขนมปังนี้ก็ยังเป็นการมีส่วนในโต๊ะงานเลี้ยงขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยซึ่งตรงนี้เราต้องมองเห็นว่าการรับประทานอาหารค่ำขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจุดเน้นอยู่ที่การที่เราต้องมาระลึกถึงองค์พระผู้เป็นเจ้า ส่วนในด้านของการร่วมมีส่วนในโต๊ะงานเลี้ยงของพระเจ้านั้น เป็นเรื่องของการที่เราต้องมาร่วมรับสุขอยู่ในการสามัคคีธรรมกับพี่น้องทั้งหลาย มารับสุขสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นและกระทำสำเร็จเพื่อเรา ดังนั้นในด้านหนึ่งเราอาจจะบอกได้ว่าในขนมปังที่วางอยู่บนโต๊ะนั้น ในฐานะที่เป็นการร่วมรับประทานอาหารค่ำของพระเจ้านั้น ขนมปังนั้นเป็นแบบเล็งถึงพระวรกายของพระองค์ที่ถูกแตกหักเพื่อเราบนกางเขน เอเมน และก็จอกนั้นก็เป็นพระโลหิตที่ถูกหลั่งออกมาเพื่อสำเร็จการไถ่ให้กับเรานั่นเอง ดังนั้นเมื่อเรามากินและดื่มจากจอกนั้น นั่นก็เป็นการที่เรามาระลึกถึงพระองค์ แต่อีกด้านหนึ่ง เราต้องมองเห็นว่าโดยการตายและการเป็นขึ้นของพระองค์นั้น พระคริสต์ผู้เป็นปัจเจกชนก็ได้ขยายใหญ่ขึ้นกลายเป็นพระคริสต์แห่งกลุ่มชน ดังนั้นอีกด้านหนึ่งของการประชุมหักขนมปัง ขนมปังที่วางอยู่บนโต๊ะนั้น ก็เป็นแบบเล็งถึงพระกายหนึ่งเดียวของพระคริสต์ซึ่งขยายใหญ่ขึ้นกลายเป็นพระคริสต์แห่งกลุ่มชน เป็นขนมปังก้อนเดียวที่เราทุกคนล้วนสามารถรับสุขและมีส่วน ขนมปังก้อนเดียวนั้นก็เป็นแบบเล็งถึงพระกายจักรวาลของพระคริสต์ ถึงแม้เราเป็นหลายคนแต่มีพระกายเพียงหนึ่งเดียว ดังนั้นนี่ก็คือสองด้านของการประชุมหักขนมปังนั่นเอง คำถามที่สาม ใครเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติในการมาร่วมประชุมหักขนมปัง หรือมีส่วนในขนมปังนั้น ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อ ยี่สิบหก ตรงนี้กล่าวว่า พระเยซูทรงหยิบขนมปังมาแล้วทรงหักยื่นให้แก่พวกสาวก พระเยซูไม่ได้หักขนมปังและยื่นให้กับคนทั่วไป แต่พระองค์ทรงยื่นขนมปังนี้ให้แก่พวกสาวก นั่นก็หมายความว่าคนที่สามารถมีส่วนในการประชุมหักขนมปังมากินขนมปังนั้นได้ ก็คือผู้ที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า มีชีวิต แล้วก็เป็นผู้ที่เป็นอยู่เป็นของพระองค์ เอเมน แล้วก็มีความสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิตอย่างแน่นอน ดังนั้นก็มีเพียงผู้ที่เชื่อเท่านั้นจึงสามารถมีส่วนในขนมปังนั้นได้ เอเมน ดังนั้นถ้าหากว่าผู้ที่ไม่เชื่อมาร่วมประชุมหักขนมปังกับเรา เขาก็ยังไม่สามารถมีส่วนในขนมปังก้อนนั้นได้ เขาสามารถมาร้องเพลงมาร่วมประชุมกับเราได้ แต่เขาไม่สามารถมีส่วนในขนมปังนั้นได้ ดังนั้นมีเพียงผู้ที่เชื่อยินดีเชื่อรับบัพติศมาเข้าสู่พระนามของพระองค์ แล้วก็กลายเป็นผู้เชื่อที่แท้จริง ก็สามารถมีส่วนในการกินขนมปังและดื่มจากจอกนั้นได้ คำถามที่สี่ หลังจากการประชุมหักขนมปังแล้ว เราควรมีท่าทีในการดำเนินชีวิตของเราอย่างไร ในหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบหก เพราะว่าทุกครั้งที่ท่านทั้งหลายกินขนมปังนี้และดื่มจากจอกนี้ท่านก็ประกาศการวายพระชนขององค์พระเจ้าจนกว่าพระองค์จะเสด็จมา ดังนั้นหลังจากที่เราประชุมหักขนมปังแล้ว เราก็ต้องมองเห็นถึงท่าทีในการดำเนินชีวิตของเรา เราก็ต้องดำเนินชีวิตรอคอยการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า เอเมน และไม่เพียงเท่านี้ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อยี่สิบเอ็ด ตรงนี้กล่าวว่าท่านทั้งหลายจะดื่มจากจอกขององค์พระผู้เป็นเจ้าและจากจอกของพวกผีด้วยก็ไม่ได้ หรือจะมีส่วนในโต๊ะงานเลี้ยงของพระผู้เป็นเจ้าและโต๊ะของพวกผีด้วยก็ไม่ได้ ดังนั้นเราก็ไม่ควรจะมีส่วนในการกราบไหว้รูปเคารพบูชาใดๆ เราต้องมีการแบ่งแยกบริสุทธิ์จากเรื่องราวสิ่งของด้านลบเหล่านี้ แล้วก็สุดท้ายตามหนึ่งโครินธ์บทที่ห้าข้อแปด ก็เกี่ยวข้องกับการถือเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ ซึ่งเป็นการสานต่อของเทศกาลปัสกานั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเมื่อชาวยิวถือเทศกาลปัสกาเขาก็ถือเทศกาลขจัดเชื้อต่อเนื่องไปด้วยเป็นเวลาเจ็ดวัน ดังนั้นนั่นก็หมายความว่าหลังจากที่เราประชุมหักขนมปังแล้ว เราก็ควรจะมีการดำเนินชีวิตที่ขจัดไปซึ่งความบาปชั่ว และเรื่องราวที่เสื่อมเสียที่อยู่ภายในเรา โดยการที่เรามากินองค์พระเยซูเจ้าทุกๆวัน ดังนั้นไม่เพียงเรามีการประชุมหักขนมปังในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น แต่ทุกๆวันเราก็ต้องมีภาคปฏิบัติของการมาฟื้นฟูยามเช้า มีภาคปฏิบัติของการสารภาพความบาปของเราอย่างถี่ถ้วน ขจัดเชื้อออกไปจากการดำเนินชีวิตของเรา ให้เราสามารถกลายเป็นบุคคลที่มีการดำเนินชีวิตที่แบ่งแยกบริสุทธิ์อย่างแท้จริง